สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับครับรายการ มิสเตอร์ พี เค รีวิว ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ผมพาทุกท่านมารีวิวที่นอนที่เป็นที่นอนโซฟานะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งได้รับของมานะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ เรื่องของหีบห่อก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ เป็นเหมือนกับถุงกระสอบนะครับ สีแดงรูปหัวใจ นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้นะ โอเค ไปแกะดูพร้อมกัน อ่ะโอเคนะครับ <laughs> หลังจากที่เราแกะออกจาก ห่อสีแดงนะครับ เขาก็อัดสุญญากาศมานะครับ มันก็เป็นแบบค่อนข้างที่จะเรียบๆนิดนึงเนาะ อ่าวางแบบไม่มีคุณค่าไปเลย นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ อ่าเมตรยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ความยาวอยู่ที่สองเมตรนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นโซฟาตกแต่งห้อง หรือจะเป็นที่นอนในกรณีที่ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะครับ เป็นที่นอนปิกนิกอะไรได้เนาะ อ่ะโอเคนะครับ นี่ครับเขาอัดสุญญากาศมาทำให้ตัวที่นอนมันแฟบลงนะครับ มันก็เลยทำให้เหมือนกับ เสื่อน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคนี่นะครับ ก็คือ ตัว โซฟานะครับ หรือ ที่นอนปิกนิก <laughs> อ่ะโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในห้องนะครับ ก็คือห้องนี้ที่ที่เราได้ เตรียมไว้นะครับ ก็คือเป็นตัวห้องร้องคาราโอเกะห้องนั่งเล่นอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะโอเคนะครับ หลังจากที่เราแกะออกจากถุงเนี่ยนะครับ ตัวที่นอนมันจะเด้งขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ความหนาของเจ้าตัวที่นอนเนี่ยนะครับทำให้มัน ดูเหมือนกับที่เราจะเอาไปนอนหรือทำเป็นโซฟาอยู่นะครับ ตอนที่แรกที่เราดูจากที่ออกมาจากถุงเนี่ยมันเป็นแฟบๆนะครับ มันเหมือนกับ มันไม่มี ความหนาอะไรเลย แต่นี่เขาอัดสุญญากาศมา มันก็เลยเป็นแบบนี้นะ ตอนนี้กำลังเอาออกจากถุงนะครับ อ่ะ โอ้ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่
ใหญ่กว่าที่นอนเราข้างบนอยู่
อืม อ๋อโอเค เอาที่นอนตัวนั้นออกก่อน
ที่นอนอะ
แล้วมันจะเป็นที่ที่พิงหลังยังไงอะ
ก็เราสองพับก็กินไงไม่งั้นก็เอาหมอนมาต่างหาก
อย่างเงี้ย
โอเคค่ะ นึกว่าเป็นสีขาวแต่แบบนั้นแต่มันก็ต้อง
อ๋อเป็นเป็นเหมือนกับห้องคาราโอเกะแบบ
เราต้อง ไม่งั้นต้องหาพาเลตอะไรเงี้ย
ไปหาเด็กดิ้งมานั่งอะไรประมาณนี้นะ
เออหาพาเลตมามอง
อืม นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คืออยู่ในห้องที่ผมเปิดแสงไฟแบบนี้นะครับซึ่งห้องนี้ไม่ไม่มีแสงไฟแบบสีขาวก็เลยทำให้อ่า อาจจะไม่ค่อย อ่าชัดเท่าไหร่นะครับแต่พูดถึงในเรื่องของการตกแต่งห้องนะครับผมก็จะเอามา เป็นตัวนั่งร้องคาราโอเกะหรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะนอนเราก็สามารถประยุกต์เป็นที่นอนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เอาหมอนเอาอะไรมาลองก็นอนได้เลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับที่นอน พับได้หรือว่าโซฟาอเนกประสงค์แล้วก็เป็นแบบนอนได้นะพับนอนอะไรเงี้ย ราคาเท่าไหร่ครับ เบ็ดเสร็จ
รวมค่าขนส่ง
รวมค่าขนส่ง
พันสี่นิดนิด
หนึ่งพันสี่ร้อย
สามสิบกว่าบาท
สามสิบ
ประมาณนั้น รวมค่าขนส่ง
อ๋อหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบรวมค่าขนส่ง อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับในเรื่องของราคาก็ขึ้นอยู่กับร้านแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่าแต่ละร้านเขาขายเท่ากันไหมนะครับ แต่ว่าพูดถึงคือราคาก็ค่อนข้างที่จะ โอเคสำหรับในเรื่องของการแต่งห้องแต่ก็สำหรับคนที่มีงบน้อยอะไรเงี้ยก็ถือว่าราคาค่อนค่อนข้างแพงอยู่ เนาะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็รีวิวให้ทุกท่านดูหลังจากที่เราสั่งซื้อมานะครับอยากจะรู้ว่าไอ้โซฟา ที่มันสามารถเป็นที่นอนได้แล้วก็พับได้ในรูปแบบของการติดพื้นเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ก็ขอนำมาฝากทุกท่านไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็หวังเป็นยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ท่านไหนที่กำลังมองหาที่นอนปิกนิกที่สามารถทำเป็นโซฟาได้ก็ ฟังเป็น ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็รีวิวให้ดูละถ้าเกิดว่า ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อก็ ตามร้านเฟอร์นิเจอร์ทั่วไป Lazada Shopee ก็มีขายแล้วก็ช่องทางอื่นๆที่เขาจัดจำหน่ายอยู่ก็สามารถไปเลือกซื้อเลือกหาดูมันจะมีแบบนี้แบบเรียบแล้วก็แบบลายการ์ตูนอะไรอย่างนี้แล้วแต่เรานะครับว่าเราจะแบบไหน โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite. Yeah. I just wanna have a good night.
I just wanna have a good night.
ครับตอนนี้นะครับวิดีโอก็ได้จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านไหนนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้คนอื่นได้ดูด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติ๊งๆนะครับ แล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ช่องของผมได้นำมาฝากทุกท่านอยู่เป็นประจำนะครับ ครับวันนี้นะครับผมพิทยากิรชมจาก พี เค House Studio นะครับก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
Okay. Yeah.